แก่ใส่แก่เลยใส่แก่เลยถึงบ่
ใส่แก่เลยบ่ พุ่นนะพุ่นนะ
สวด โอ้นี่คือการหว่านแห
ใจ แหกว้างๆกลายเป็นแห
โอ้ยแม่นหยังละบานอันมักภาพนั่น
กลายเป็นแหแคบๆ
โอ้ย
แหกว้างๆเฮ็ดเป็นแหแคบ
ดึงลง
เคยมีที่ไหน
ใส่ลูกแหไหม โอ้มังหานี่ มันจะเครื่องไม่บัด
โอ้คือแหลมซั่น
เอาในลำมองฟ้าอยู่
อยู่กับสร้างหัวมันเตือนปานนี่กูบ่เอาน้ำดึก
บดดาวเนี่ยผมมันเตะตีนตุ๊บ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 ล่ะ
เตะตีนนี่ยัง
เอาตีนเตะมันเข้าไปฟังเนาะ
โอ้ยขาก็สร้างตัวกูฟุ้งได้อยู่เด้อล่ะ
มึง จุนได้บ่ล่ะจุนแหเป็นบ่
เป็น
แม่นบ่เนาะ
ห่วย
ตูดเข้าไปตูดเข้าไปต้อม
โอ้ต่อ
ต้อมตีนต้อมตีน
ตอนเรียนนี่ข่อยกำลังเอาออกอยู่นี่เอากำลังใจเย็นเอาออกเย็นนี่
เขาเอิ้นต้อมตีนเขาเอิ้นต้อมเออนั่นน่ะปลาเฟียอยู่นี่
อยู่ใส่น่ะมึงอย่าบอกคักหลาย
นี่โอ้ยบอกไปทั่วเลย แล้วนั่นกูจิว่าเอาไปตายเห็นไหมมันทุ่นตีนกูเนาะน่ะ
ว่าปันตายเห็น
แมวตัวใหญ่เด้ มันตัวน้อยเด้
ถืออยู่บ่เดียวนี่
ถือตัว
ถึก
รุ่นนู้นบ่ จักว่าเห็น
บอกแขนว่ามันเห็นว่ะ
นั่น แมวเหยียบจำตีนเลยจำเอามาเลยมุดหน่อยมุดหน่อย
หมดอีหยังอ
ค้ำไปหาตีนกูดิ
ีก
ค้ำไปใส่ตีนกูนี่มันอยู่ที่ตีนนี่มุดลงไป
บ่กูสิห่วงดอกเสื้อมึงมือสั่นสุดแจง
เอา มีสอดสุดแก่ค้างกูอุตส่าห์บอกหรอก นั่นน่ะนั่นกูเหยียบไว้แล้ว ตัวหนึ่งปลา
ไปยังปลาขาว
มันก็ขึ้นอยู่ซั่นน่ะ
ปลาขาวก็ยังวะ
ฮะปานคือบ่อนขึ้นนี่
ขึ้นอยู่นั่นแหละแต่ว่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อยใครได้ตัวใหญ่ยกโชว์ให้หน่อย
วิทย์จะวิทย์มือ
โซ่วตีโซ่วตี
กำมือหนึ่งโซ่มือมาได้ปะ
มันได้มันแม่นบ่ละคมเย็น
โอ้ยปลาสวยเล็กปะ
จมแล้วจมแล้วนี่จมแล้วนี่ว่าเอาเนี่ยนี่ จมแล้ว
เอาปลาซิวอ้าวครับ
ตัวใหญ่เลย
มีปลาซิวอ้าวครับปลาซิวอ้าวโชว์ดิปลาซิวอ้าว
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย พวกกูนึกว่ามึงจะลงมาซิวเอ้า
เอาฮะ
โอ้ย บักเหล้าเอ้ยบักเหล้าลูกเครื่อง
มึงยังมึงหูจักดิ
มันจะจมแล้วมาเอาเนี่ย
ใส่ล่ะ ทางไหนล่ะ โอ้
โอ้นั่นนั่นนั่น
บักเหล้าลูกเครื่อง
โอ้ย
ปลาสอยปลาสอยดีจังเลย ปลาสอยปลาสอยปลาสอย
เขาอยู่ไทยอยู่บ่
จมมาได้
เบิดแล้วบ่
กักลงกักเลยดิโตเด้อ
มันบ่ได้ดอกกันบ่วันเฮีย
มันแห่เห่าเอาที่ล่ะ
บ่ได้เฮาละงงช่วยกันนี่ละ
เอาแหขึ้นแย่งสอนเนาะ ปล่อยยัง ปล่อยยัง
มีตัวหนึ่งยังเขา
คือหมุนหมุน
ซ้ำกูบ่มีตกแกงป้า
นั่นละ
ปล่อยยัง
นั่นละนั่นละนั่นละ
นั่นแหละตัวมันนำเลย
อย่าไปคมอย่าไปคม
ร่างขามเลย
บ่แม่น
เอียง
มันลงน้ำแล้ว
แต่ฟังแต่ฟังนะเห็นว่านะ
เอามาจัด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 ปลาสอยจัดปลาสอยปลาสอยก็คือกำหลัง
เอาออก
จมแล้ว จมอยู่ ปีนท้องเด้อเริ่มปีนท้องเด้อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อย
สมุนไพรมาสมุนไพรมาโอ้นี่
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ในสวิงที่เห็นบ่
เห็นที่เอาตัวก็เป็นตัวป่าก็เอา
โอ้ยบักหายเหงามึง
มันจะเป็นอหย่างในสวิง มันต้องเขียดไปก็ได้
อีตัวหนึงก็ชวนอยู่ขี้ดินอยู่
เอาว่านี่กูให้บักเด็ดทายมันกันนะมันก็จะทายแต่มันกันนะกู ยิกหัวมันทายมันกันนะ โอ้ยจะให้หลุดมือเด้อกูเคยขากูเด้ นี่
เอาหมอยามันขึ้นหน้าปกแน่ล่ะ
นะครับได้แล้ว
เอาหมอ
เดี๋ยวก้อยเราอันบ่
เอาหมอยามัน
เอาหมอยาเพิ่นขึ้นหน้าปกเลยนะ
เอาหมอยามันใส่หน้าปกเลยเด้อ